หัวใจอะโดดิดงอะโดดิดงอะเช็ดหน้าก่อน แล้วหัวดำมะ หัวดำมะ แล้ววันนี้สนุกไหม โอ้โห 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 มันกด โอ้โห โอ้โห หัวจัดเว้ย แม่พาไปชัดหมาอีกไหม เอาไหม ไอ้โป้ใหญ่ฉุดเลยนะ แม่บอกให้นะเช็ดปุ๊บปุ๊บนี้ โอ้ โป้ใหญ่ฉุดทับใจแม่เลย อันไหนมือ นี่มือน้องเองนะ อีกมือนึง อีกมือนึงอ่ะขอหน่อยนะอ่ะขอหน่อยนะ ขอนิดเดียวนะ ผ้าดำเลยเนอะอ่ะไม่เกลี้ยงเลย หัวใจอะโดดิดงอะโดดิดง เก่งเว้ย ลูกแม่มันเก่งเว้ย โอ้โหเอาอีกด้านหนึ่งโหลูกแม่มันเก่งฉุดทับใจเลยแหละฉุดทับใจอะแหละเดี๋ยวได้เช็ดเนี่ยเช็ดไอโป้ก่อนอ่ะขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับน้องเช็ดไอโป้เช็ดแล้วนะครับอาจจะไปกินแมวเยียแล้วนะ กินแมวเยียแล้วไปชัดหมาแม่นะบาย